สวัสดีครับผมกามินในเกม Battle Cat ครับอยู่กับด่านที่มีชื่อว่าล่าซีโนบีครับผมมาเจอกับเจ้าบันบันมังกรกันดีกว่าครับเหลืออีก3ด่านเนาะเคยเคลียร์ไปแล้วครับด่านแรกครับอีก3ด่านนี้จะไหวหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันครับผมไปเริ่มกันเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาครับนี่มาด่านที่2ครับยังไม่ได้ลองไปดูเลยครับว่าเจออะไรมั่งเอาเป็นซุ่มยิงไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อจะชนะเนาะแล้วก็ speed ไปครับผมจะได้ไวๆหน่อยครับอ่ะไปเริ่มกันเลยครับ มาขอดูหน่อยครับว่าจะเจอตัวบ้าอะไรมั่งครับผมโอเคเปิดด่านมาก็ ไม่น่าไหวปะ โอเคมีเจ้าหมาดำมาเนาะก็ชิวๆอยู่ปะ ไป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 เจ้าตากล้องไปครับผมไปจัดการให้หน่อยครับ โอเคมีเจ้าหมูนะตับแปลกๆด้วยแฮะ น้องไฟน่าจะไหวอยู่ปะมาละเจ้าบันบันบานี้ยังโหดเลยครับผม ตีไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บึ้มบึ้มไปเลยครับบึ้มบึ้มไปเลยครับแล้วก็เจ้าคอสโมครับผมชาร์จเลยเพื่อนชาร์จเลยปืน slow ครับดีนะเจ้าบันบันบ้านนี่มันโดน slow ได้อะโดนไปครับน้องน้ำแข็งไปครับผมไปตีไปตีไปโอ้โหบึ้มบึ้มมาละ เย่แล้วสวยมากระเด็นอยู่ครับลิกกี้ครับ ปล่อยไปทำไมเนี่ยลิกกี้ช่างมันเถอะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียบร้อยครับน้องไฟผมไปเกิดครับคอสโมคอสโมชาร์จเพื่อนแล้วก็บับหน้ามันสวยโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตีไปครับตีไปครับเรียบร้อยคอสโมผมยังไหวอยู่ปะไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่โอเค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 ปืน slow ครับหยุดก่อนแล้วก็เจ้าอิซานากิครับผม วิญญาณไหมครับผลักไปก่อนหนึ่งรอบผลักไม่โดนด้วยวิญญาณคอสโมอึดอยู่ครับได้อยู่อิซานากิจิ้มฉับฉับฉับดีมากครับผมแล้วก็น้องไฟไปครับเรียบร้อยคอสโมผมไปเกิดครับผมบื้อไปน้องไฟดีมากครับเจ้าบันบันไปเกิดครับเอ้ยน่าจะชิวๆอยู่ครับผม บึ้มไปสวยครับน้องน้ำแข็งไปครับเร็วเร็วเร็วรีบไปเคลียร์ครับรีบไปเคลียร์ครับเจ้าบันบันก็ไม่โหดเท่าไหร่นี่ หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันอะเพราะว่าเจ้าน้องไฟผมก็อัพสุดแล้วเนาะก็น่าจะชนะทางอยู่ครับผม ไปไปไปนำไปนำไปนำไป เอาปืน slow ไปครับ slow ไม่ได้ด้วยเจ้ากวางบ้านี้ แล้วก็คอสโมครับผม ไปง้างง้างเร็วคอสโมคุงง้างเร็วเอ้ยมาละเจ้าหมูป่าไม่ใช่หมูป่าสิเป็นหมูอะไรก็ไม่รู้ครับเรียกหมูเบเฮมอสแล้วกันนะครับ ไปน้องไฟนะชนะทางอยู่เรียบร้อยโดนเต็มๆครับผมน้องไฟผมก็โหดอยู่น้องไฟไปเพิ่มอีกหนึ่งครับผม โอเคคิดถูกจริงๆที่ปั้นน้องไฟเนี่ยไปแล้วครับไปเลยครับไปจบบ้านมันเลยครับแล้วก็น้องน้ำแข็งไปเพิ่มอีกหนึ่งครับผม น่าจะเคลียร์ละครับไม่ยากเท่าไหร่ครับด่านที่2เนี่ยจริงๆก็เพราะว่าปั้นแมวขึ้นแบบเลเวล50แล้วก็60ด้วยเนาะก็เลยชนะแบบง่ายๆอยู่ครับผม ไปจบบ้านเลยครับจบบ้านเลยครับจะได้ไปด่านต่อไปครับผมเคลียร์ไปที่เรียบร้อยครับผม แล้วก็มาต่อกันที่ด่านที่2ครับรอบนี้ผมเอาเจ้าแคนแคนมาด้วยเนาะจะได้ฟาร์มตังค์ครับผมเจ้าแคนแคนไปครับผมไปจัดการให้หน่อยครับง้างแล้วก็ตบสวยงามครับผมตีไปรัวๆครับเป่าตังค์ครับแล้วก็กระเป๋าตังค์หนึ่งรอบครับแคนแคนไปเพิ่มอีกหนึ่งครับหาตังค์ให้หน่อยเร็วแคนแคนคุ้ง ดีไหมเนี่ยเฮ้ยเหมือนจะไม่ไหวยังไงก็ไม่รู้ครับเฮ้ยไม่ดีละไม่ดีละไปไปไปปล่อยใครได้ก็ปล่อยไปครับตอนเนี้ยปล่อยไปเลยปล่อยเลยไปเลยลิ้นพันไอ้บ้าเอ้ยพูดว่าอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้โอเคได้อยู่ได้อยู่น้องไฟไปครับอ่ะประมาณนี้ครับน่าจะชิวๆอยู่เนาะแล้วก็เจ้าคอสโมครับผมอยากจามจังเลยอ่ะเหมือนจะจามเหมือนกันก็ไม่รู้ครับผมโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตีไปครับตีไปครับแล้วก็อิซานากิครับไปเลยน้องไปเลยไปเลยไปเลยมาดูหน่อยซิว่าจะเจอตัวบ้าอะไรบ้างครับมาแล้วเจ้าบันบันเจ้าบันบันมังกรครับเจอแล้วหนึ่งตัวครับมันจะมีตัวอื่นไหมตัวหน้าตาแปลกๆเนี่ยเอาปืน slow ไปก่อนครับผมหยุดดิแล้วก็น้องแข็ง <laughs> ลิ้นพันอีกแล้วน้องน้ำแข็งไปครับไปไปไปประมาณนี้ประมาณนี้ตีไปรัวๆเลยอิซานากิจิ้มรัวๆเลยครับจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็วิญญาณครับผมผลักไปก่อนหนึ่งรอบ slow ไว้ครับดีมากดีมากดีมากนี่แน่โดนน้องไฟไปครับผมจัดการจัดการจัดการเร็วน้องน้ำแข็งเหยียบ slow ให้หน่อยสวยแล้วก็น้องไฟมาเพิ่มอีกหนึ่งครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโดนคอสโมไปโอ้มีบันบันปกติด้วยคอสโมสวยโอเคคอสโมได้ตีอยู่ครับผม แล้วก็ปืน slow ครับอยู่สิ เรียบร้อยครับเจ้าบันบันบ้านนั่นไปเกิดครับเหลือแค่เจ้าบันบันปกติเนาะไปไปไปเจ้าลิกิครับวิ่งไปครับผม เร็วรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์น้องไฟไม่น่าไหวครับกับเจ้าบันบันปกติเนี่ยน้องไฟมันแพ้ทางแล้วแหละตีไปครับตีไปครับโอเคน้องน้ำแข็งไปครับปล่อยไปทำไมเนี่ยน้องน้ำแข็งเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ใช้งานยังไงก็ไม่รู้ครับผมอ่ะไม่เป็นไรครับช่างมันครับไปไปไปรีบจบรีบจบรีบจบจะได้ไปด่านต่อไปครับสวยชิวๆครับอิซันกิไปครับผมตัวแบกเลยครับตัวแบกเลยครับ <laughs> จริงๆทุกตัวก็เป็นตัวแบกครับผม ไปน้องไฟไปเพิ่มอีกหนึ่งครับอ่ะน่าจะจบแล้วครับผมตีบ้านเลยครับตีบ้านเลยครับชิวๆครับชิวๆครับอ่ะจบมันที่เรียบร้อยครับก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่บ้าด่านนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าด่านต่อไปจะเป็นยังไงครับผม โอเคครับแล้วก็มาอยู่กันที่ด่านสุดท้ายครับมาขอดูหน่อยซิว่าด่านนี้จะยากไหม โอ้ไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวดูซิเลือดมันลดไปเท่าไหร่ครับผม เลือดลดไปเท่าไหร่อ่ะเหลือ22ก็เกือบตายอยู่เนาะเดี๋ยวต้องจัดเซตใหม่แป๊บหนึ่งครับผม อ๋อมันต้องมีสักครั้งแหละเฮ้ยมันต้องมีสักครั้งแหละ ไปเคนแคนไปครับโอเคได้อยู่ครับน้องสลามไปครับผม ไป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 งับสักทีสวยสวยได้อยู่ครับ ไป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 น้องสลามไปเพิ่มอีกหนึ่งครับผมอิซานากิไปครับมา มา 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 แล้วก็น้องไฟไปครับ ไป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  ไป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 จิมอิซานากิ ปืน slow ไปครับผมคอสโมไปครับเรียบร้อยอิซานากิผมไปเกิดครับบ้าเอ้ยปล่อยบอทเลยแล้วกันนะครับยังไงก็เพครับตานี้คอสโมได้อยู่ได้อยู่หรือจะเอาตัวที่แบบชนะสีดำมาดีนะ เอายังไงดีวะเดี๋ยวผมเนี่ย แต่ไม่น่าจะตีไหวครับไอ้เจ้าจระเข้บ้านนั่นน่ะ เรียบร้อยคอสโมผมโดนระเบิด ไม่ไหวเรียบร้อยแพ้ครับผม โอเคได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทรงมันก็ดีอยู่เนี่ยทรงมันก็ดีอยู่ ผมมีน้องสลามมาทรงก็ดีอยู่งับไปงับไปสวยน้องสลามไปไปไปบึ้มมันสวยน้องไฟไปบึ้ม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 น้องไฟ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 บึ้มบึ้มสวยโอเคได้อยู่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 เฮ้ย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 เหมือนจะมายังไงก็ไม่รู้ครับเหมือนจะมายังไงก็ไม่รู้เหมือนจะมายังไงก็ไม่รู้ถ้าอิซานากิมาก็น่าจะชนะอยู่ครับไปไปวิญญาณครับผมพาไปก่อนอิซานากิสวยสวยตีไปครับบึ้มเฮ้ยเฮ้ยทรงมันมาเฮ้ย เมื่อกี้ผมอุตส่าห์แบบหมดกำลังใจแล้วรอแพ้อย่างเดียวแล้วครับแต่มันชนะเฉยเว้ยเฮ้ยของจริงว่ะโอเคได้อยู่ได้อยู่ เหมือนจะไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ครับผมเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีสวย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 คอสโมไปครับคอสโมไปง้างง้างเลยง้างเลยง้างเลยยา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 สวยโอเคนึกว่าจะโดนเจ้า มดบ้านนั่นระเบิดใส่ครับโอเคถ้าไม่ระเบิดใส่ก็ชิวๆครับผม ไปจบบ้านเลยครับโอเคจบสักทีครับผมโอ้โหกว่าจะจบได้ครับ อยู่ๆก็มาชนะเฉยเลยครับงงเหมือนกันครับตีไปตีไปตีไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เร็วเร็วเร็วรีบไปครับไอ้จระเข้บ้านนี่มันอึดเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหถ้าจะคิดจะฆ่ามันก่อนนี้เลิกฝันไปเลยครับโอเคมาไปเกิดแล้วครับผม ไปจบบ้านเลยครับจบบ้านเลยครับโอ้กว่าจะชนะโอ้ท้อเลยครับชีวิตท้อจะจัดเลยตอนเนี้ย นอนหลับสบายแล้วครับผมแทนที่มันจะจบภายใน10 นาทีครับล่อไปครึ่งชั่วโมงของจริงได้เหรียญตามด้วยครับผมได้มาแล้วครับแมวอะไรสักอย่างแมวนักโยนโบลิ่งครับโอเคครับกว่าจะได้ตัวบ้านนี่มาลากเลือดเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็30กระป๋องแบวครับผม โอ้เหนื่อยครับโอเคครับเดี๋ยวไปปั้นมันแป๊บหนึ่งครับผม นี่คือหน้าตาของเจ้าแมวโยนโบลิ่งครับรู้สึกว่าจะชนะอากุแล้วก็ตัวไม่มีคุณสมบัติเนาะ ตี slow แล้วก็ mini wave ครับไม่โดนเซิร์คคำสาปตีพื้นที่ครับมีตีปลาดด้วยเนาะแต่ว่ายังไม่ถึงครับผมคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ